ถึงจุดที่
ถึงวันที่จะต้องลงสนามสักทีแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นไหมอุ้ย ตื่นเต้นจนทำไมหลุดขออภัย
อโป เอา
แป๊บหนึ่ง
ตื่นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้นนิดนึง
เออ
มันจะคือมันก็พรุ่งนี้แล้วเนาะ
อืม
เขารู้สึกว่า ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบให้การตอบรับให้การยอมรับแล้วก็การตอบรับเป็นอย่างดีตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแบบ เหมือนพวกเราและทีมวิ่งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะมีใครวิ่งไปพร้อมกับเราหรือเปล่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องที่เราพยายามจะสื่อสารหรือเปล่าแต่พอ trailer มัน on ปั๊บแล้วจนกระทั่งวันนี้ที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีอ่ะ พวกเราปลื้มใจมากว่าแบบเฮ้ย เดินอยู่ข้างๆกันต่อไปนะอะไรเงี้ย
ไม่
ครับเหมือนที่อาโปบอกทุกอย่างเลยครับ รู้สึก
กับ
ดีใจ แล้วก็ขอบคุณมากคือผมดีใจ โอเคละเราดีใจที่งานที่เราตั้งใจและทีมที่เราทุกคนทำสุดความสามารถจริงๆได้คลอดแล้วแต่ที่ดีใจกว่านั้นผมดีใจที่ว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่เขารอเยอะ
คลอดแล้ว ครับ ครับ
เขาจะได้ดูแล้ว
ใช่
ผมอยากให้เป็นการ enjoy ร่วมกันตลอด3 เดือนนี้เลยครับ
ครับ
กับการรอคอยตั้งแต่ <laughs> ที่
ที่
trailer ตัวแรกเนาะ
teaser ออกมา
ครับ
trailer ตัวที่สองก็แล้ว
เออ
มันถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยความฟินให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะ
ครับ
ครับ
อโป
ครับมันมีอะไรที่มันมากกว่าความฟินแน่นอน มันคือทุกคนได้รับความสุขที่แบบอบอุ่นอย่างแน่นอนว่า เป็นมนุษย์สองคนที่มีความเป็นธรรมชาติมากเขามาเติมเต็มกันแล้วเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างเงี้ยอยู่บนโลกนะแล้วก็มันมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่บนโลก งั้นทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกันครับ
ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน KinnPorsche TheSeries มันคืออะไรบ้าง
โอ้มันมีความสัมพันธ์มากมายหลายหลายรูปแบบ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับครอบครัวกับเพื่อนพ้องกับคนที่ทำงานร่วมกันรวมไปถึงกับคนรักเนี่ย มันสวยงามหมดทุกแบบ
อืมใช่ใช่
ในเรื่องนี้เราจะเห็นทุกรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแก่นหนึ่งที่ผมว่าสำคัญโดยเฉพาะสำคัญกับสังคมปัจจุบันและอนาคตครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อโปล่ะ
ก็ เราไม่ได้ แสดงให้เห็นความรักของแบบแค่แบบคนรักเท่านั้นมันมีคนรักที่ไม่ใช่แบบ romantic way อาจจะมีแบบของพ่อแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งโปว่าแล้วก็ของพี่น้องซึ่งโปว่ามันอบอุ่นมากๆนะ คิดว่าคนดูจะได้ enjoy ไปบางคนที่อย่างสถานการณ์เงี้ย เขารู้สึกแบบสิ้นหวังหรือว่าแบบท้อแท้อะไรเงี้ยว่าแบบ เขากำลังทำอะไรอยู่นะโปคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็นการบอกว่าเขาว่าเฮ้ย ยังมีพวกเราอยู่ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันเถอะพวกเรายังอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกคุณก็อยู่ได้เช่นกัน
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับคนดู
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการบอกคนดูว่าทุกคนบนโลกเท่าเทียมกัน นั้นแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวเองที่เขาอยากจะเป็น อย่างเช่นตัวละครคินคือตัวละครที่ โปชอบมากตัวหนึ่งในชีวิตนี้ โปรู้สึกว่า คืออย่างคินอ่ะเขาชัดเจนว่าเขาอ่ะ preference คือความชอบคือเขาชอบผู้ชาย แต่เหนือกว่านั้นอ่ะมันคือการที่ เขารับผิดชอบต่อครอบครัว รับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่น รับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ซึ่งโปว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีและส่วนความชอบส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นเรื่องมันส่วนตัวมากๆงั้นคนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งโปว่า คนดูจะได้รับสิ่งนี้แหละว่า พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกัน
แต่ละ character ไม่ว่าในเรื่องหรือว่าในชีวิตจริง แต่ละคนแต่ละ character มีเสน่ห์ในตัวเอง
ใช่ใช่
จริงๆแล้วถ้าไม่มีหลาย character มารวมกัน ก็ไม่เกิดความสวยไม่เกิด
จะไม่เกิด KinnPorsche ขึ้น
KinnPorsche ด้วย แล้วก็ไม่เกิดอะไรที่สวยงามแบบที่เราเจอกันอยู่ในสังคมอะครับ
ใช่
มายบอกถึงตัว
ครับ
คิน
ใช่ครับเป็นคินครับ
เอาเป็นไง
บอกถึงตัวคินหน่อยว่าอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้ว
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมรักคินมาก แล้วก็ต้องบอกว่าคินเป็น คนที่มีเสน่ห์มาก จริง ๆ สิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของคินเนี่ยคือความชัดเจน ไอ้เรื่องความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชอบ การตัดสินใจ ความชัดเจนในการ ลงมือทำอะไรก็ตามไอ้เรื่องนี้เป็นเสน่ห์ที่สุด ซึ่งแม้ว่าเขาต้องแบกรับอะไรก็ตามมากมายในเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่เคยหายไปไหน หมายความว่าเสน่ห์มันจะเกิดถ้าเรามีความรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็
รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำ
ใช่แล้วก็กล้าที่จะ express ออกไป มันไม่มีสิ่งไหนบนโลก ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบนโลกที่ ทุกคนจะชอบ
ถูกหรือผิด
ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเหมือนกันทั้งหมด แต่ มีสิ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองและรักทุกคนได้ เราสามารถทำได้ มันขึ้นกับเราเป็นจุดเริ่มก่อนความหมายของผมครับ
อโปล่ะอยู่กับ
พอสมานาน
พอสมาตั้ง พักหนึ่งละเขาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตั้งแต่อ่านบทแล้วนะอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า โปกับพอชเราต้องสนิทกัน
อืม
แล้วนี้เราคือโปสนิทกับเขามากคือโปรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่ไม่แคร์โลกเขาเป็นคนที่ รักความยุติธรรมแต่ว่าไอ้เปลือกพวกนี้ ลึกๆข้างในเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกงั้นหมายความว่าเฮ้ยคนอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงในสังคมซึ่งเรากำลังบอกพวกเขาว่าจงเป็นแบบที่เป็นเถอะจงเป็นธรรมชาติเถอะแล้วก็ enjoy กับชีวิตไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรจะชอบอะไรก็ตามสุดท้ายมันสวยงามเสมอ
การที่ตัวละครสองตัวมาเจอกันเคมีอะไรที่ดึงดูดเข้ามาหากัน
เป็นการเติมเต็มกันและกันซึ่ง
ยังไง
ถ้าบอกนี่คือ spoil แล้วนะ
ใช่มันเป็นเสน่ห์ของเรื่องถ้าตอบจะ
คือ ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้คือแก่นของเรื่องเลยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือจริงๆเรื่องเราคือ love story เป็น love story ระหว่างคินและพอชคือพอชคือเป็นเสาหลักของบ้านคือเขาไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาต้องการสิ่งนี้เขาต้องการอ้อมกอดอะไรเงี้ยซึ่งคินมาเติมเต็มเขาและพอชเติมเต็มคินในความรักอิสระที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองว่าเขา tough อาจจะมองว่าเขาแบบรับภาระเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วสองตัวละครเนี้ยมันเติมเต็มกันซึ่ง น่าดูอ่ะต้องดู
โลกสองใบที่ต่างกันสุดขั้วครับ
ไม่
ใช่
พอต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ที่มาเติมเต็มก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วนะครับแต่โลกสองใบที่มันต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยมารวมกันมันจะมี moment ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจากคนสองโลกเนี่ยที่มันทำให้เกิดเฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอวะหรือว่าอย่างนี้มันคือสิ่งที่แบบทำไม มันสุดขั้วจังเลยประมาณนี้ครับ
อย่างนี้ พูดถึงกันและกันหน่อย
ครับ
เราเป็นผู้ร่วมงานกันที่ดีแค่ไหนแล้วก็ support กันแค่ไหน ไม่ก่อน
ก็จริงๆดีมากกับโปเนี่ยตั้งแต่รู้จักกัน กลับมารู้จักกันวันแรกจริงๆเราเคยเจอกันเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าพอกลับมารู้จักกันวันแรกที่ cast จริงๆโปบอกว่าเป็นคนเดียวในวันนั้นที่โปคุยด้วย
เหรอ
เพราะว่าคนอื่นไม่ยอมคุยด้วยกับโป พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทำไมล่ะ
ก็เราได้มาคุยกันจริงๆแล้วเรื่องที่คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ทั้งเป็นเรื่องของ common interest หรือเรื่อง mindset ลึกๆเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากมีความสนใจเหมือนกันมีความคิดที่เหมือนกันมีการตัดสินใจและที่สำคัญตั้งใจทำงานมากผมว่าเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งผมต้องขอบคุณเพราะว่าเขาแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงเป็นน้องที่น่ารักมากๆขอบคุณอีกที
น้องน้องน้องรักแล้วครับ
น้องน้องน้องนักว่าไง
ครับ ก็ พี่มายเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเหมือนกัน
ครับ
คือผมรู้สึกว่า ถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มาย เป็นคินเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะเป็นใครวันนี้ก็แบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบนี้คิดว่า อย่างโปก็เป็นคนหนึ่งที่ sensitive แล้วพอเราคือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันแล้วมาเจอกันเนี่ย คิดว่า เป็นการทำงานที่ดีและเชื่อว่าการพูดในฐานะตัวละครน่ะ ก็น่าจะพูดไปด้วยความสุขแน่นอนครับคนดูจะได้รับสิ่งนั้น
ทุกฉากแอคชั่นทุกฉาก love scene ช่วยอะไรกันบ้าง
support กันยังไง
คือพอเราสนิทกันเราไว้ใจกัน ซีนมันเลยแบบจากทุกซีนที่ยากคือแบบคือตอนอ่านบทคือแบบว่าอย่างพี่ปอนเงี้ยพี่ปอนที่เขาเป็นผู้จัดเนี่ยเขากำกับด้วยและพัฒนาบทด้วยเขาถามว่าเฮ้ยไอซีนนี้คือมีความเห็นกันว่าไงบ้างพอเราอ่านแล้วแบบ
ครับ
จริงเหรอเพราะมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในซีรีส์ที่เราเห็นกันปกติเงี้ยแล้วพอ
ครับ
พอคุยกับพี่ไมค์พี่ไมค์ก็ comfort เราได้ดี ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปได้ดี เสร็จปั๊บพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะกันคนให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเหลือแค่พี่ปอนพี่โขม แล้วก็ตากล้อง โอเคไหม แล้วก็คือเราเชื่อตัวพี่ใหม่แหละมันเลยกลายเป็นแบบ love scene หลาย ๆ ซีนที่ คือมากกว่าการที่ having sex กันมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้น มันคือความสวยงามของ สองตัวละครที่รักกันของคนสองคนที่รักกัน
เพราะมันสวยมากใน trailer บอกหน่อยสิมันจะมีใช่ไหม
ของจริงสวยกันแน่นี่ครับ
โอ
จ้ริงๆ trailer ที่เห็นเนี่ย ขอโม้นิดนึง
เออ
1/99
โมป้า
ต้องลองดูพรุ่งนี้แล้ว
เออเปิดเรื่องมาเจอเลยเหรอ
ไม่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 
ยังมันจะรีบร้อนไปรีบไปนิดนึง
รีบไปเหรอ รีบไป
<laughs> ครับผม
อ่ะไมค์มาในมุมของไมค์บ้าง
ก็จริงๆแล้วถ้าเรื่องของระหว่างสองคนเนี่ยน้องช่วยยังไง คือน้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือน้องเปิดใจแล้วน้องก็ เขาเรียกว่าพอเขาเปิดใจแล้วเราก็เปิดใจเหมือนกันมันก็เข้ากันได้โดยธรรมชาติอันนี้อย่างแรกก่อนแล้วที่มากกว่าเรื่องเทคนิคการแสดงเรื่องพวกนี้น้องเขาเป็นคนใส่ใจละเอียดมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถการแสดงสูงเขาก็จะแอดให้ไม่ว่าจะเป็นหลังจอหรือว่า ขณะที่ทำการแสดงมันจะมีวิธีการบางอย่างเนาะเวลาทำการแสดงที่มันรู้แหละว่าคนนี้กำลังอุ้มชูช่วยอยู่ และต้องบอกกับทีมด้วยว่าทีมก็ช่วยมากครับจริงๆ love scene หลายๆซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive มากกับเรื่องของสมาธิเขาก็ทำการทำฉากปิดบ้างหรือว่าช่วยหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึก comfort ที่สุดคือทุกคนให้เกียรติกันมากแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมครับ
ไม่ได้จะบอก
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมครับ
อ๋อ
ก็ดีใจครับที่รู้ว่ายังเดินและวิ่งอยู่พร้อมๆกัน ก็ วันพรุ่งนี้ครับ KinnPorsche The Series เริ่มแล้วที่ช่องวันหรือแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ เวลาเที่ยงคืน ซึ่ง เราวิ่งต่อกันไปพร้อมกัน
ครับ
แล้ว รับรองว่าเหมือน จะขึ้น roller coaster แน่นอน ที่มันจะพาฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ โปเชื่อว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่า แบบนี้ก็มีเหรอ เพราะว่าทุกครั้งที่โปอ่านบทอะโปกับพี่มายอ่านบทอะก็ถามพี่ปอนว่าคือเขาเป็นคนเขียนไงก็ถามว่าเฮ้ยพี่ อย่างนี้คนดูไม่ตายเลยเหรอ แล้วเขาบอก ก็ลองดูอะไรเงี้ย
ก็คนเล่นอ่านคนเล่นก็หัวใจเกือบวาย
เออคน
ก่อนจะเล่น
เออ
เล่นก็แบบโอ้
เอางี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอวะเนี่ยครับมีเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไหม
ก็ถ้า วิ่งแล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมเอาเกลือแร่เติมให้ตลอดทาง
เอายาดมให้ด้วย
แต่ถ้าขึ้นรถไฟเหาะแล้วรู้สึกจะไม่ไหวลงมาเดี๋ยวเติมออกซิเจนให้
โอ
แสดงว่าดูเรื่องนี้ต้องมียาดมมีเกลือแร่พก
้
แล้วก็ต้องมีกรรไกรตัดเล็บระวังเวลาจิกเนื้อตัวเองแล้วเลือดไหลครับจริงๆผมพูดจริงๆนะเพราะว่าผมเองทุกครั้งที่อ่านบท
ไว้ อ๋อ เออ
เนี่ยขนก็ลุกแล้ว ขนลุกเลย ทุกครั้งที่อ่านบทมันจะมีความเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง ที่เราเองก็แบบยังถามเขาตลอดว่าเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอวะเอางี้เหรอมัน
ใช่ อืม
คือไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่ว่าเป็นแบบโอ้โหมันทำไมมันกล้า แสดงออกขนาดนี้กล้าเล่าแบบนี้ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากต้องติดตามครับ
อืม
KinnPorsche The Series ครับ
อ่ะฝากเลยครับ
ฝากเลยค่ะบอกว่าบอกทุกคนเลยว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอมันต้องอย่างนี้เลยเหรอแค่ไหนเวลาอะไรที่ไหนอย่างไร
โอเคครับ
มาที่
มันจะเป็นลมแล้วนะ
ขอให้ทุกคนทำใจสบายๆ แล้วก็เปิดใจรับให้เต็มที่ เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายแน่นอน แล้วก็มุมกล้องต่างๆ พวกเราแบบเต็มที่กันสุดๆ เชื่อว่า กำลังใจของทุกคนน่ะจะเติมเต็มพลังใจให้กับ โบพี่ไมค์ ทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วย KinnPorsche The Series ที่ช่องวันนะครับ เวลา 5 ทุ่มแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แบบ uncut ดูเต็มๆเลยเวลาเที่ยงคืนจ้า
ครับ
ไป
ดูสนุกม่วนแน่นอนครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนะทุกคน